สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม City Skylines นะครับ คาดว่า อี พี นี้อาจจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าประชากรของผมเนี่ยใกล้ที่จะแตะเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพัน คนแล้วนะครับ ก็จะได้สร้างอันสุดท้ายเลยก็คือ International Airport นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นการสร้างเดี๋ยวเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้สอนไปในคลิปแรกๆเนี่ย คาดว่าทุกๆคนก็น่าจะจำกันได้ แล้วก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ในส่วนของ playlist นะที่ผมได้สร้างเอาไว้ ทีนี้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสร้างเป็นแบบว่าผมจะร่างถนนให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็อ่าปล่อยให้บ้านเนี่ยมันขึ้นมานะ แล้วอาจจะผมอาจจะกรอไว้ให้คลิปมันสั้นนิดนึงเนาะ เพราะว่าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ มันจะเป็นการขยายขยับขยายเมืองมากกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ทำในส่วนของตัวอื่นเช่นรีวิว ดี แอล ซี อะไรถัดไปนะครับ มาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ด้านล่างเนี่ยตรงนี้เนี่ยจากที่วางแผนเอาไว้เนี่ยครับ ก็คือเดี๋ยวกะว่าจะสร้างเป็นหมู่บ้านเพิ่มนะครับ ลงมือเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวกะว่าผมจะร่างถนนไว้เสร็จปุ๊บก็จะทำเป็นเขาเรียกเหมือน Timelapse นะครับ เร่งเวลาเอานะครับ ก็เดี๋ยวตั้งมุมกล้องค้างไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองดูนะคลิปนี้ไม่เคย ยังไม่เคยลองตัดต่อแบบนั้นเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่เคยตัดต่อได้แหละ ประเด็นคือส่วนใหญ่ผมก็อัดคลิปปุ๊บแล้วก็มีปรับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนอัพลง YouTube เนาะ โอเค เดี๋ยวผมสร้างทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้ไม่เอา เราจะถือเราไม่เอาเส้นเล็กเส้นใหญ่มาปนกันนะ เล็กก็คือเล็กใหญ่ก็คือใหญ่นะครับ บางทีมันปนกันมั่วแล้วเราสร้างเมืองยากขึ้นนะครับ แต่ตรงที่เป็นถนนใหญ่ก็สร้างไปเลย เป็นหนาแน่นสูงนะครับ พอเมืองมันมันใกล้ถึงเขาเรียกว่าไง จุดที่มันตันๆแล้วมันก็จะก็จะเป็นอารมณ์นี้นะครับ เราอยากสร้างอะไรเราก็สร้างเลยนะครับ มัน มันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าตื่นเต้นหวือหวาอะไรมากแล้ว เหมือนช่วงแรกนี่คือมันจะปลดล็อกมาเรื่อยๆ เห็นไหม สังเกตช่วงแรกคือประชากรที่ใช้ในการปลดล็อกพวก milestone ต่างๆเนี่ยมันใช้น้อยนะครับ ทีนี้พอด้วยความที่มันใช้น้อยเนี่ย พอเรามาเล่นเล่นแล้วเนี่ย แบบโอ้แป๊บเดียวก็ปลดล็อกละแป๊บเดียวก็ปลดล็อกละทำให้เรารู้สึกโอ้เกมมันเพลินพอมาหลังๆปุ๊บเกมมันจะเริ่มเริ่มอืดแล้วเป็นธรรมดานะครับของเกมมันก็ประมาณนี้แหละทุกเกม โอเคนะครับเราทำทางขึ้นไฮเวย์ให้เขาหน่อย โอเค อยากให้มัน <laughs> อยากให้ <laughs> อยากให้สองทางนี้มันอยู่ใกล้ๆกันหน่อยนะ อ่ะประมาณนี้ก็ได้อ่ะไม่ใกล้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีไฟใช้เลยเหรอ เมืองผมนี่ไม่จ่ายค่าไฟหรือยังไงนะ อ่า โอเค ทีนี้ปัญหาคือผมจะ สามารถ ขึ้นไปได้ไหม หรือว่าต้องวนเป็นขดหอยเนี่ย เพราะตรงนี้ทางมันอยู่สูงมากเลยเนาะ อืม สร้างแบบนี้มาบางทีก็ดูอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะ แต่ไม่เป็นไร เราเราสร้างมาแล้ว เราสร้างมาแล้ว อ่า เพจอัพขึ้นมาหน่อย นะครับ อ๋อ ตรงนี้ผมผมสร้างไว้เสามันสูงมากนั่นเอง โอเค นึกออกแล้ว มันก็เลยทำให้ เวลามาสร้างอะไรต่อ มันจะดูสร้างยากๆหน่อย เพราะว่ามันสูงไง โอเค น้ำขาดแคลนทันทีนะ โอเคนะครับ ปึ๊บ มันจะดูเบี้ยวๆไหม ไม่หรอกมั้ง <laughs> เรียกว่าเหมือน เหมือนไปวก กลับรถเพื่อที่จะ ขึ้นบนไปบนทางด่วนอีกรอบหนึ่ง <laughs> ตลกทางตัวเอง <laughs> เอ๊ะ ตรงนี้เสียดายจัง โอเค นี่ประมาณนี้แล้วกัน มันเป็นสองแยก ตรงนี้ รถเริ่มติดไหม อ๋อ ก็มัน มันก็ขนส่งระหว่างสองที่อะเนาะ ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ทำไมไม่มีรถไฟ มาเลยนะครับ ต้องเช็คก่อนว่ารางเราต่อไหม หรือว่าเรามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า โอเค ผมพอจะเห็นภาพแล้ว คือมันเกิดจากว่า มันไม่มีทางกลับรถ นะครับ แต่สร้างทางกลับรถแล้วมัน มันน่าจะแก้ปัญหานี้ได้เลย เดานะ เดา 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 อาจ อาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องแหละ แต่ จากที่ผมเห็นแล้ว มันน่าจะไม่มีทางกลับรถมากกว่า คือ เอางี้นะครับ ทางกลับรถสำคัญยังไง คือรถไฟเนี่ยเวลามันออก มันออกทางนี้ใช่ไหม เลน เลนที่มันออกมันอยู่ มันอยู่เลนนี้นะ เลนด้านซ้าย ทีนี้พอเรามันไปเนี่ยมันก็ไปอีกที่หนึ่งเลย ทางมันตัน ทีนี้ถ้าอยากให้มันกลับรถ แล้วเข้าไปขนส่งของในเมืองทำไง ก็นี่ไง สร้างทางกลับรถก็วกกลับมานะครับ ที่รู้สึกเหมือนมันจะสร้างไฟแดงอัตโนมัติไม่ต้องมีนะครับ ไฟแดงไม่จำเป็น เดี๋ยวเรามาดูว่าอ่ามันจะมีโอกาสที่ รถไฟหรือว่าอะไรพวกนี้จะมาไหมโอเคก็เริ่มเริ่มมีบ้างนะครับ คือแน่ละตรงนี้มันอาจจะไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันไกลที่จะมาขนส่งตรงนี้ไงตรงนี้ก็เริ่มมี problem ไปเยอะละ เพราะเนื่องด้วยว่าเมืองมันอยู่ไกลด้วยครับ อาจจะมีความจำเป็นนะที่ต้องสร้างอุตสาหกรรมในแถบนี้เนาะ โอเคอ่ะผมสร้างไฮเวย์ไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราสร้างทางไว้ยิบยับเลยมันตัดมาได้ไหม ได้ไหม โอ้โหมันติด ติดตึบเลย โอเค พอที่จะมีช่องทางมีช่องเล็กๆให้เราสร้างทางไปบ้าง โอเคเอาเอาไฟเขียวไฟแดงออกก็ได้ครับไม่ไม่ได้จำเป็นในส่วนนี้ละ โอเค ทางเราไม่ต้องสร้างดีก็ได้ครับ บางทีเราสร้างทางดีไปเรามาดูงบอีกทีเอ้างบเราหมดไปกับทางซึ่งบางอันมันมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมาย โอเคครับบ้านเมืองเริ่มงอกตอนแรกว่าว่าว่าจะกรอคลิปเนาะ <laughs> ไม่รู้จะได้กรอหรือเปล่าไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จปุ๊บเอ้าบ้านเมืองงอกงอกจนแบบว่า ตึกโตแล้วปลดล็อก milestone พอดีนะ โอเคตรงนี้พยายามระบายสีให้เยอะครับ โอเคตรงนี้เป็นออฟฟิศก็ได้ถ้ามันอยู่ใจกลางทางด่วนอย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็น้ำประปา เริ่มที่จะขาดแคลนอีกแล้วนะครับ สิ่งที่ทำได้คือการ ที่สูบน้ำเพิ่มนั่นเอง โอเคนะ พื้นที่ตรงนี้ก็ก็เริ่มเป็นสีเขียวแล้วเนาะ หวังว่าจะมีหมู่บ้านมีอะไรขึ้นมานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือโรงเรียนเลย เพราะว่าจากการที่เราสร้างแบบนี้เนี่ย โรงเรียนน่าจะเริ่มขาดแคลนแล้วล่ะ สถานีตำรวจ สถานีดับเพลิง มีแล้วโรงพยาบาล อ่ะ แถมให้นะครับ แล้วก็ที่เผาศพ <laughs> สิ่งจำเป็นอีกแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องเรื่องของ park เนาะ ยังไม่ค่อยมีสวนสาธารณะเกิดขึ้นมากมายตรงแถวๆนี้นะครับ เราก็เสริมให้เขาหน่อย เอาให้มันเขียวๆหน่อยครับ ไม่ใช่อะไร ดูดิ เมืองแบบ <laughs> อารมณ์เหมือนคนไม่มีความสุขมาอยู่ในเมืองอะโอเค ตรงนี้จริงๆเราเราสร้างเป็นลูกเล่นแบบนี้ได้นะ เออ แบบเนี้ย เห็นปะ เป็นเหมือนเป็นแพออกไปกลางทะเลเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยไว้แล้วเดี๋ยวผมทำเป็นเร่งเร่งเวลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนปล่อยเนาะ ลืมลืมโทษที ประมาณนี้ครับ ใช้สอยพื้นที่ให้ให้ครบก่อนโอเค ทางด่วนนี้ตอนแรกว่าจะสร้างไปติดอีกอันหนึ่งอะเนาะ โอเค ตอนนี้เป็นตึกหมดเลยนะครับ เมืองอยู่ดีไฟฟ้าขาดแคลน เกิดจากอะไร เกิดจากเราไปรื้อถอนในส่วนของ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมไฟมันขาดล่ะ ไฟสองเมืองไม่พอเหรอ มันก็พออยู่นี่ ทั้งเมืองเราไฟเชื่อมถึงกันได้ซ้ำนะครับ มันไม่น่าจะขาดนะ เพราะว่ามันใช้ เก้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ผลิตตั้งพันหนึ่ง เออ แปลกแฮะ มันขึ้นไฟขาดเฉยเลย ไม่เป็นไรผมก็สร้างนี้เพิ่มอีกอันหนึ่งให้อ่ะ อ่ะ ตรงนี้อ่ะ พลังงานสะอาดอะเมืองเราอ่ะ โอเค ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสร้างนะครับ ทางเชื่อมทางด่วนบริเวณตรงนี้แล้วกันเนาะ มันจะได้เชื่อม เชื่อมเมืองถึงกันได้เลย จะได้ไม่ ไม่ต้องเป็นการเสียเวลานะครับ ลากเส้นตรงมาเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็กดคลิกขวานะ เปลี่ยนทิศทางนะครับ ตรงนี้น่า น่าจะสร้างง่ายละ ไม่น่ามีอะไรยุ่งยากเดี๋ยวนะ อืม ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เราทำแบบง่ายๆป่ะโอเค ปึ๊บ อืม โอเค ทางลงโอเคทีนี้ก็ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้กลับทางผิด ตรงนี้เอาไงดี ที่ก็อ้อมโค้งไกลหน่อย ปึ๊บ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  โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับทางยกระดับอะไรตรงนี้สร้างๆง่ายๆไปนะครับ เสริมต้นสนให้สักสองสามต้นเนาะ ต้นไผ่ ต้นไผ่ใบมันเล็กชอบต้นสนใบมันหนาดิ ดูดิหนาตึบเลย <laughs> สร้างกอไผ่ให้หน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ได้มีหมดแล้วแบบไม่ค่อยชินเลยมานั่งมานั่งคลิกต้นไม้ทีละต้น นี่ครับอันนี้เข้ามาในดง ป่านะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน <laughs> สร้างค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับสำหรับทางยกระดับตรงนี้หวังว่าผมไม่สร้างผิดนะสร้างเลนน่าจะถูกละ โอเคตรงนี้เลนเลนผิดโอเคเกือบเกือบไปครับจริงๆเลนนี้เลนนี้ต้องผ่านจากอ่าทางนี้แล้วก็ขึ้นไปเนาะ โอเคสวยงามนะครับ ตรงนี้ติดแน่นอนใกล้ทางรถไฟน่าน่าจะสาเหตุจากตัวนี้ โอเคทางนี้ดูหน่อยว่ามีคนไปไหมโอเคครับรถรถก็มีวิ่งไปบ้างนะครับ ถือว่ามีการเชื่อมต่อที่ดีนะ รถไม่จำเป็นต้องมาวิ่งเลนนี้เลนเดียวละถนนเส้นนี้ที่เป็นไฮเวย์ไอถนนหลักหกเลนก็ไม่ต้องติดมากนะครับ ทีนี้อาจจะขาดในเรื่องของคนทำงานนะครับเพราะว่าดูแล้วเราไปสร้างแต่พวกบ้านแล้วก็โซนที่อยู่อาศัยเนาะ เราสร้างออฟฟิศตรงนี้เพิ่มครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะอันนี้วันนี้ผมสร้างสร้างไว้ไม่น่าเป็นไรมากเพราะว่าตรงนี้จะสร้างเป็นโซนออฟฟิศครับโซนออฟฟิศเนี่ยไม่ทำให้รถติดนะผมบอกไว้ก่อน คือมันรถมันออกจากตึกออฟฟิศนะครับค่อนข้างน้อยนะครับเทียบกับเทียบกันแล้วกับบ้านบ้านคน มันเท่าที่ผมสังเกตมาเล่นมานะนี่อาจจะไม่ถูกก็ได้นะคือบ้านคน นะอ่าโซนออฟฟิศนะครับแล้วก็ไล่ไปที่บ้านคนแล้วเยอะสุดก็คือเรื่องของ อ่าโซนการค้านะครับแล้วก็เป็นเขตอุตสาหกรรมมันจะไล่ประมาณนี้ครับจำนวนของรถรถยนต์ที่ออกมาในแต่ละที่นะ เดี๋ยวดูประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นมุมมุมกล้องแบบนี้ไว้นะเดี๋ยวขอ Timelapse Timelapse ดูนะครับว่ามันจะใช้เวลาอีกนานไหมนะครับกว่าเมืองตรงนี้มันจะขึ้นออกมาเนาะ ก็จากที่เห็นนะครับ ก็คือเมืองมันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆทีละนิดแหละครับ คือต้องบอกก่อนว่าเมืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผุดปับปุบปับเป็นดอกเห็ดได้นะ มันไม่สามารถโตได้เร็วขนาดนั้นนะครับ คือถ้าอยากจะทำให้เมืองโตเร็วขนาดนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะต้องใช้ mod นะครับ ที่เรียกว่าน่าจะเป็น Super Demand มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ mod ตัวนี้เนี่ยสามารถโหลดได้ฟรีใน Steam นะ คือถ้าคุณใช้ mod ตัวนี้เนี่ย demand คุณสามช่องนะครับ เขียวเหลืองฟ้าเนี่ยเต็มตลอดครับ ไม่ว่าคุณจะสร้างโซนไหนขึ้นมาเนี่ย คือบ้านเมืองของคุณเนี่ยโตผุดขึ้นมาหมดครับ โซนหนาแน่นสูงก็เต็ม โซนหนาแน่นต่ำก็เต็มครับ คือ mod นั้นเนี่ยสร้างปุ๊บเต็มหมดเลย แต่ว่ามันก็จะเกิดความไม่ balance ในเมืองครับ เช่น สินค้าอาจจะผลิตเยอะเกิน หรือว่าอาจจะมีห้างเยอะเกินไม่สามารถส่งสินค้าได้ คนประชากรโตแบบอย่างรวดเร็วนะครับ สุดท้ายแล้วรถก็จะติดแบบคุณแบบแก้ปัญหาไม่ทัน เพราะงั้น ผมว่า mod นั้นอ่ะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ หลังๆ หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ เพราะว่าค่อยๆให้เมืองมันโตดีกว่า แล้วเราค่อยมาปรับเมืองดีกว่าครับ นะ ตอนนี้ก็ดูไปเพลินๆครับว่าเมื่อไหร่ อ่า เมืองของผมเนี่ยมันจะครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน สักทีนะครับ อีกไม่นานนั่นแหละครับผม เมืองก็จะครบ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วเราจะได้ปลดล็อก Milestone ตัวสุดท้ายกันนะครับผม ก็ถ้าปลด Milestone ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย คลิปต่อๆไปก็คงจะทำเกี่ยวกับแนะนำเป็น ดี แอล ซี นะครับ ถ้าใครชอบแบบว่า เอ่อ ปล่อยให้เวลามันเร่งไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยพูดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ผมอาจจะทำคลิปประมาณนี้เพิ่มอีกนะโอเคครับผม หลังจากที่ได้ปล่อยมันไว้สักพักหนึ่งนะครับ เออ อยู่ดีๆ Milestone ก็ ก็เด้งจน เขาเรียกว่าไง ไม่ใช่ Milestone นั่นแหละ ตัวตัวของ Milestone ก็เด้งขึ้นมาจนถึงแล้วนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน เฉยเลย <laughs> ไม่หรอก มัน มันต้อง เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วแหละ เพราะเราเล่นสร้างเมืองไปเยอะขนาดนี้ จริงๆนะผม ผมเปิดไว้ขนาด ถ้าผมเปิดไว้ประมาณนี้นะ แล้วก็เร่งมันก็จะมีแบบผุดเล็กผุดน้อยหน่อยในตึกนะครับ โอเค เมืองที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ก็ประมาณนี้นะ โซนนี้ก็ แม่ดูเหมือนเป็น downtown ของเมืองนะ สวย สวยดีนะครับ เหมือนเป็นใจใจกลางเมืองนะ บริเวณนี้ถึงแม้ผมจะไม่ได้ตั้งใจออกแบบให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็โอเค โดยรวมสวยดี สิ่งที่ขาดไปตรงนี้นะ สำหรับผมนะ มองแล้วต้นสนครับ <laughs> ไม่ต้องว่าผมนะ เอ๊ะ ทำไมมันชอบปลูกเลยต้นสนเนาะ ผมรู้สึกว่ามันเขียวๆดี เขียวๆทึบๆดี โอเค ประมาณตรงเนี้ย เออ มุมนี้เป็นมุมที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ในเมืองนะครับ โอเคนะ ก็ อ่า โอเค อันสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องของสนามบินนะ สนามบิน อ่า International Airport เนี่ย จริงๆแล้วนะครับ มัน มันก็เหมือนกับอันนี้แหละ คล้ายๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมสร้างให้ดู ที่สนามบินนะครับ เราเลือกไปอะไรวะ อ๋อมันเลือกอันนี้นะครับ เลือกเลือกเป็น Public Transport Hub นะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดเชื่อมต่อหลายอัน มันจะกว้างกว่าอันเดิมเยอะนะ อันนี้คือคือสร้างให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะจบแล้วเนาะ จริงๆอยากสร้างตรงนี้วะ ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ถามจริงคือใหญ่มากจนทั้งไหนไม่ได้เลยเหรอ อ่าโอเค โอเค โอเค นี้แล้วกันนะครับ ก็คือมันมันปิดซีรีส์แล้วล่ะนะ โอเค ขอขออภัยนะครับ ถ้าสร้างแล้วไม่ถูกใจคนที่มาติดตามรับชมเนาะ ขออภัยจริงๆนะครับ โอเคมา เดี๋ยวเราสร้างเราให้ดู ทีนี้ มันต่างกับแบบอันเก่ายังไงนะครับ ก็คือเอาง่ายคือเท่าที่เห็นคือมีสองรันเวย์นะ ที่เห็นคือมีสองรันเวย์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้นะ ถ้าคุณกดที่ขนส่งสาธารณะขึ้นมาเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันมีในส่วนของตรงนี้ด้วยครับ Metro Truck นะ กดเข้าไปเห็นปะ อ่ะมันมีรางให้ครับ ถูกต้องเลย คือมันมีสถานีเพิ่มอีกอันนึงครับ นี่แหละข้อดีของมันนะครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปสร้างสถานีติดสนามบินก็ได้ คือถ้าคุณสร้างเป็น international เนี่ย คุณสามารถสร้างรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดินไม่ใช่รถไฟฟ้าครับ เพิ่มอีกได้เลยนะ หนึ่ง สถานีครับ มีสถานีในตัวเลยนะครับผม คือนี่แหละข้อดีของมันนะ ที่รอปลดมาได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ แล้วก็มันจะมีอันอื่นปลดอีกนะ คุณอย่าลืมนะครับ เรื่องของ monument ที่ผมเคยอธิบายไป ตอนนี้มันสร้างไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ ก็คือวิธีการที่จะสร้างพวก monument หรือว่า ในส่วนของ unique building เนี่ย คุณแค่เอาเมาส์มาชี้เอง เดี๋ยวมันจะบอกว่าคุณต้องการสร้างอะไรนะครับ อย่างเช่น อ่า นี่มันทำยากไปนะครับ เดี๋ยวนะ มันจะมีแบบบอกเงื่อนไขง่ายๆอยู่ เออ มันอันทำยากว่ะ อ่า อ่ะอย่าง monument อันแรกก็ได้ เรื่องของลิฟต์อวกาศนะครับ Space Elevator อันนี้คือให้สร้างปุ๊บ นักท่องเที่ยวมันไม่จำเป็นต้องมาขับรถมาจากเมืองเมืองอื่นละ หรือว่า อ่า นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาจากสนามบิน หรือว่ามาจากรถไฟ หรือว่าแม้แต่ขึ้นเรือมาก็ไม่จำเป็นละนะครับ คุณสร้างตัวของ Space Elevator นะ ลิฟต์อวกาศนะว่าง่ายๆ ตัวนี้ Eden Project ไม่แน่ใจเป็น เรื่องของ ดี แอล ซี Park Light เอ้ยไม่ใช่ Green City หรือเปล่านะครับ Fusion Power ก็ตามชื่อครับ โรงงานไฟฟ้านะครับ ไม่มีอะไร Medical Care นะครับ Medical Center ก็โรงคล้ายๆโรงพยาบาลแหละครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้คืออะไรวะ เออ นี่ผมไม่เคยสร้างเหมือนกันนะ ก็หลักๆที่ที่สร้างมาแล้วแบบสุดยอดมากก็คือตรงนี้แหละครับ เอ่อ Space นะครับ มันบอกต้องทำไงครับถึงจะสร้างได้ ก็คือคุณดูตรงนี้ เขาบอกว่าต้องสร้าง เห็นไหม Construct Expo Center นะ คุณต้องไปดู Expo Center มันสร้างไงนะครับ มันจะอยู่ใน Unique Building เนี่ย น่าอยู่อันท้ายๆเลย คุณต้องเลื่อนดูนะ ตรงไหนคือ Expo Center นะครับ อันนี้มันเป็น mod หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ บางอันผมอาจจะสร้าง mod ขึ้นมานะ Expo Center นะครับ อันนี้ผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูว่ามันตกลงมันสร้างอะไรไงบางทีบางคนงง เออ Expo Center คือไหนวะ <laughs> จริงเกมน่าจะมีระบบ search เนาะ หรือว่าผมสร้างได้แต่ผมไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอเวลาหาแป๊บนึงนะ เฮ้ยมันน่าจะอยู่อันท้ายนะ มันสร้างได้เลยเหรอ ไม่น่ามั้งเพราะว่า เพราะว่าไอตัวไอตัวอันท้ายๆอันนี้ไม่เกี่ยวนี่เป็นเป็น asset ที่โหลดมาเสริมเพิ่มเข้าไป Science Center Academic Expo Center โอเค คือแค่ผมสร้างตัวเนี้ย เดี๋ยวผมสร้าง Space ตัวส่ง Space เดี๋ยวผมติดตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร แล้วก็ตัวของ Space Doctor น้องสร้างอีกเห็นปะ Construct Grand Mall คือมันไม่ได้สร้างแค่ Expo นี่อย่างเดียวเว้ย คือคุณต้องสร้างตามที่มันบอกไปเรื่อยๆครับ จนครบแล้วมันถึงจะปลดล็อกนะครับ อ่าหลักการประมาณนี้นะครับ ก็โอเค อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วผมดีใจมากจริงๆนะที่ได้ได้ทำคลิปสอนจนจบ ถึงตัวมาตัวสุดท้ายเนี่ยปลดล็อกทุกอย่างเลยคือ เรื่องของไอ้ อะไร ดี แอล ซี ก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะ ผมพยายามพยายามแบบเล่นไอ้ส่วนพื้นฐานของเกมนะครับ แล้วก็ส่วนของ mod ก็ไม่ได้ใช้ปิดไปเลยผมปิด mod หมดเลยนะ อ่า asset ก็ไม่ได้สร้างอัน asset ที่โหลดมานะครับยกเว้นบ้านอะไรพวกเนี้ยต้องขอบายจริงๆที่ไม่ได้ปิดมาก่อนเนาะบางทีตึกของผมอ่ะของคุณบางตึกอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นพวก สวิตอะไรพวกเนี้ยผมก็ใช้ของที่ตัวเกมมีให้อ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้อ่าเรื่องของ monument เนี่ยหรือว่า Unique Building คุณมากดดูตรงของซ้ายล่างก็ได้นะ Milestone นะครับ เลือกเลือกแถบหนึ่งเป็น Unique Building ก็จะบอกว่าอ่าตึกนี้อาคารนี้คุณต้องทำอะไรนะครับ มันถึงจะสามารถปลดล็อกได้เนาะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ Monument แต่ละอย่างต้องสร้างอะไรมาก่อนบ้างอย่าง Space Elevator สร้าง หก อย่างนะครับนี่ก็ปลดล็อก โอเคครับ ก็สำหรับซีรีส์เนี้ยขอบคุณมากจริงๆนะที่ติดตามรับชมกันมานะครับผม ก็เดี๋ยวซีรีส์ต่อไปเนี่ยผมจะรีวิว ดี แอล ซี เป็นตัวๆแล้วกันไม่ถึงขั้นแบบรีวิวแบบละเอียดหรือว่าแบบเอ้ยอะไรประมาณนั้น ผมเป็นการแนะนำดีกว่าว่า ดี แอล ซี เนี้ยเล่นแล้วมันมีอะไรเพิ่มบ้าง แล้วมันมีอะไรน่าสนใจที่เราควรซื้อควรเก็บบ้างนะครับ ส่วนเมือง ดี แอล ซี ถ้าบางอันมันสามารถสร้างในเมืองเก่าได้เลยเดี๋ยวที่ผมเล่นมาจนถึงตอนปัจจุบันเนี่ยสามารถสร้างได้เลยผมก็จะเล่นทับไปเลยนะ เพราะว่าบางอันอย่าง อ่าผมบอกให้ก็ได้อย่างเรื่องของ อ่า After Dark อะไรพวกเนี้ยพวกกลางวันกลางคืนมันสร้างต่อในเมืองที่ผมสร้างมาได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างเมืองใหม่เลยนะ ก็สามารถสร้างต่อในเมืองนี้ได้เลย Park Life ผมก็แค่ขยายพื้นที่ที่ว่าง หรือว่าเป็น Green City เนี่ยก็สามารถขยายได้เลย เรื่องของ Mass Transit พวกนี้อ่าเดี๋ยวผมก็มาอธิบายต่อแล้วกันเนาะในคลิปที่เป็น ดี แอล ซี นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไงดี คือขอบคุณจริงๆนะที่ติดตามรับชมมานะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใคร อยากให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเกมนี้เนาะอาจจะเป็นแบบส่วนพื้นฐานหรือว่าถ้าเป็นเรื่องของ mod อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมแนะนำได้นะอันที่ผมใช้ประมาณนี้นะ เอาง่ายคือใครมีอะไรสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ หรือ ทุกคนมีอะไรแนะนำผมเพิ่มเติมผมก็ยินดีรับฟังนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ